สวัสดีครับ ผมนายปรีชาสิงห์ศิลป์ และนาย Chaiyut Niamchaona สาขาเทคโนโลยีแม่พิมพ์ วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก สังกัดสถาบันอาชีวศึกษาภาคเหนือ 3 ได้พัฒนาเครื่องกัดตั้งควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบ 4 แกน ชื่อภาษาอังกฤษคือ Development of Mini CNC Milling 4 Axis เครื่องจักร CNC ที่ใช้ในการเรียนการสอนของวิทยาลัยนั้น มีอยู่ 2 ประเภท คือ เครื่อง CNC Milling 3 แกน และเครื่อง CNC Lathe นะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ได้นำเครื่อง CNC Milling 4 แกน มาใช้ในการทำงาน ซึ่งสามารถทำงานที่ซับซ้อนและละเอียดได้มากกว่าเครื่อง CNC Milling 3 แกนนะครับ แต่ทั้งนี้วิทยาลัยยังไม่มีเครื่อง CNC Milling 4 แกน ที่จะมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อยกระดับการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้คือ 1. เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องกัดอัตโนมัติ 4 แกน 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องกัดอัตโนมัติ 4 แกน ขอบเขตการทำงานของเครื่อง Mini CNC Milling 4 แกนนะครับ มีลักษณะเป็นอลูมิเนียมกับสแตนเลส ในการเคลื่อนที่แกน x y z และแกน A นะครับ ใช้เพลากลม บอลสกรู และสเต็ปเปอร์มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนแกนนะครับ ส่วนการควบคุมนะครับ ใช้โปรแกรมบนบอร์ด Mark 3 นะครับ และใช้โปรแกรม Mark 3 เป็นตัวสั่งงานให้กับสเต็ปเปอร์มอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนบอลสกรูในแนวแกน x y z และใช้สเต็ปเปอร์มอเตอร์กับสายพานเพื่อขับเคลื่อนแกน A ประโยชน์ที่จะได้รับจากเครื่อง Mini CNC Milling 4 แกนนะครับ คือ 1. สามารถนำไปใช้งานประเภท กัด เจาะ เซาะร่อง จำพวกไม้หรือพลาสติกได้นะครับ 2. สามารถสร้างเครื่องได้เองในต้นทุนที่ต่ำและบำรุงรักษาได้ง่ายนะครับ 3. สามารถใช้ในการเรียนการสอนเชิงปฏิบัตินะครับ 4. สามารถกัดชิ้นงาน3มิติได้นะครับ ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานนะครับ โดยใช้หลักทฤษฎี ADDIE Model นะครับ ส่วนประกอบหลักของเครื่องกัดตั้งควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบ 4 แกนนะครับ ได้แก่ 1. ชุดขับเคลื่อนแกน X มีหน้าที่เคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายและด้านขวา 2. ชุดขับเคลื่อนแกน Y มีหน้าที่เคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าและด้านหลัง 3. ชุดขับเคลื่อนแกน Z มีหน้าที่เคลื่อนที่ไปทางขึ้นลง 4. ชุดขับเคลื่อนแกน A มีหน้าที่หมุนเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายและด้านขวา 5. มอเตอร์สปินเดิล 6. โต๊ะจับยึดชิ้นงาน ส่วนประกอบของตู้ควบคุมเครื่องกัดตั้งควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบ 4 แกนนะครับ 1. ปุ่มกด Emergency Stop 2. ระบบล็อก 3. ช่องต่อสาย CNC USB 4 Axis 4. ช่องต่อสายมอเตอร์สปินเดิล 5. ช่องต่อสายแกน X 6. ช่องต่อสายแกน Y 7. ช่องต่อสายแกน Z และ 8. ช่องต่อสายแกน A ครับ สรุปผลการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ผลการวิจัยพบว่า 1. การเคลื่อนที่ของแกน x นะครับ อยู่ในระดับมากที่สุด การเคลื่อนที่ของแกน y อยู่ในระดับมาก การเคลื่อนที่ของแกน z อยู่ในระดับมากที่สุด การเคลื่อนที่ของแกน A อยู่ในระดับมากที่สุด ส่วนที่ 2 นะครับ การเคลื่อนที่กัดชิ้นงานของแกน x อยู่ในระดับปานกลาง การเคลื่อนที่กัดชิ้นงานของแกน y นะครับ อยู่ในระดับมากที่สุด การเคลื่อนที่กัดชิ้นงานของแกน x และ y อยู่ในระดับมากนะครับ ขอขอบคุณครับ